คืออะไรแต่ว่า ทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิปลูกเนี่ย จะระวังที่สุดเรื่องตีนซินเรื่องทางกระโปรงสีมือปิดตลอดเลย ผมไม่เคยหลุดเลยนะเครื่องเก่ง
แต่ถ้าใครเห็นก็ไม่ต้องแชร์หรือไม่ต้องตัดมาลง ดีกว่า
คลิปในต่างไม่เรียบร้อย ก็ ไม่รู้ครับเพราะผมไม่ได้เห็นนะครับ เห็นแต่ข้อความไม่ซีว่า ถ่ายคลิปไม่ระวังกางเกงในออกอันนั้นแลบลิ้นกกนอันนั้นอันนี้อันนั้น ก็เลยงงว่า มันคืออะไรผมไม่รู้อะ แต่ถ้าเกิดลบเราก็ดีดีครับแต่อย่าพลาดบ่อยนะ เพราะมันเป็นลูกชั้นนะทำดีๆ ทำดีๆอะไรก็ขอทำดีๆนะครับ เมื่อนาน นานไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างหลายครั้งอยู่ เพราะว่ามันมีคนถ่ายคลิป เกินขอบเขต ของคำว่าความระวัง ก็15จริงนะเพราะรอเราเลย15จะ15แล้ว ซุ้มเครื่องอะไรว่าเขาซาเนาะเขาไปสุดท้ายเอง
อะไรสิ หนาหัวใจ
หนาบูจะเข้าบันนี้
หนาหัวใจ เดี๋ยวเจอวอนอบูด เขาบอก
ไม่เพราะถ้าประกาศรัฐบาล
จริงๆผมไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น อันนี้พูดไปแล้วใครจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราพูดความจริงว่า ทำดีๆ ทำดีๆตั้งใจทำ ไม่ใช่สักทำไปทำไปหาแต่เงินไปอย่างเดียวแวนถ่ายคลิปหาแต่เงิน เพื่อความระมัดระวังอย่าง ลูกฉันนางโคตรจะไปทัวร์อะไรเด้ออะไรก็ได้ มันหลายครั้งแล้วแต่นี่บรวมเป็นคลิปอย่างแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวก อันนี้ดูอันนู้นก่อนลงตรวจสอบไหม ฉันถามว่าการถ่ายคลิปของแต่ละคนเนี่ยมันต้องตรวจสอบไหมเลือดสักจะถ่าย ลงไปเอายอดวิวลงเอาเงินเหรียญเฟซบุ๊กจากพี่มาร์คซักเบิร์ก เอารายได้แต่ไม่เอาใจใส่เลยว่า คนคนหนึ่งเนี่ยการที่จะถ่ายคลิปคนอื่นลงเนี่ย เราจะต้องนั่งดูว่าเนี่ยลงไปแล้วมันมีอะไรมันต้องรีดูสิหรือตอนที่คุณถ่ายคุณก็ไม่เห็นแล้วมันออก มันแปลว่าเรื่องมันบ่งบอกถึงความเอาใจใส่ และความละเอียด อันนี้หมายถึงคนถ่ายนะไม่รู้ว่าใครถ่ายนะอันนี้ไม่รู้ว่าใครถ่ายว่าถ้าเกิดมันมีอย่างนี้จริงๆมันบ่งบอกว่าอดิชั่นผมอ่ะ <coughs> ผมถ่ายคลิปผู้อื่นไปลง แล้วแบบกางเกงในเขาออกเนี่ยก็ต้องรู้ว่าถ้าลงไปแล้วมันจะเป็นดีหรือไม่ดีใช่ไหมหรือไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สังเกตเพราะว่าไม่ได้เอาใจใส่เลย
นั่นล่ะครับ ความรู้สึก ของคนเป็นพ่อ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากที่ผมเปิดคลิป ให้ FC ได้ฟังข้างต้นนะครับจากการไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ระหว่างเพิ่นรอขึ้นเครื่อง นะครับ เพิ่นได้มีการ เว้าเรื่องราวเกี่ยวกับลูกเพิ่นนะครับในอิริยาบถ นะครับที่มีเพจหนึ่งได้ทำการไลฟ์สดนะครับแล้วก็เอาตัวน้อง มาอยู่ในบรรยากาศการไลฟ์สด นะครับเพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวข้อมูลข่าวสารอิหยังก็ตามแต่ละครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันคือ ภาพบ่สวยงาม การไม่ระมัดระวังนะครับเพราะว่าจะเป็นของผู้ปกครองเอง หรือคนที่ไลฟ์สด หรือคนที่นะครับอยู่ในห่วงเวลาณตอนนั้น นะครับบ่มีความระมัดระวัง ในสิ่งที่มันปรากฏภาพ นะครับซึ่งล่าสุด ได้ยินว่านะครับตามที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบอกนะครับเขาก็มีการลบ ไลฟ์สดออกไปแล้ว ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็บอกว่าดี ถ้ารู้ว่า มันบ่สวยงามมันบ่เหมาะสม ลบได้ก็ลบไป แต่เราก็มีคำหนึ่งที่เราเว้าครับว่า รู้สึกว่า สิพลาดบ่อยไปนะ เสียว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดหลายครั้งครับ FC ครับ นะครับ คนเป็นพ่อนะครับ หรือคนที่เป็นผู้ปกครอง เมื่อมันเกิดอะไรที่ไม่สวยงามแหละ มันบ่เหมาะสม นะครับแม้เขาจะเป็นเด็กนะครับแต่ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เฮาก็บ่อยากให้ภาพเหล่านั้นมันปรากฏ ต่อหน้าคนทั่วโลกนะครับพอไลฟ์สดก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเมืองไงล่ะครับ การไม่ระมัดระวังการบ่เซฟ น้องเนี่ย ความรู้สึกคนเป็นพ่อมันยิ่งใหญ่ครับ เหมือนที่เพิ่นบอกครับ พากันอยากได้ยอดพากันอยากได้เหรียญจากพี่มาร์ค แต่ไม่รู้จักระมัดระวังบ่ฮู้จัก save ตัวเด็กเอง อย่าลืมนะครับว่าน้องเป็นผู้หญิงนะครับ การที่เห็นภาพที่มันบ่โอเคไม่เหมาะสมคนเป็นพ่อเขาเจ็บปวดครับ เพราะตัวเขาเองเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นนำเสนอเพิ่นอยู่นำลูกเพิ่นเนี่ยเพิ่นระมัดระวังครับ ไอ้ภาพไหนที่ไม่เหมาะสมไอ้ภาพไหนที่จะบ่โอเค เราเซฟอย่างดีเราระมัดระวัง เมื่อเรามันได้เมื่อหูเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นธรรมดาครับที่เราเจ็บปวด นะครับ หลายคนไปคอมเมนต์บอกว่าเห็นนี่แล้ว เขาก็ว่ามันบ่โอเคมันบ่สวยงาม ต้องไปติไปเตือนต้องไปกดดันกันถึงจะลบไล่วะครับ ห่วงผลประโยชน์ตนไม่เซฟเด็กซึ่งอยู่ในคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทีมงาน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เก็บหลักฐานแน่นอนครับ อย่าพลาดบ่อยครับ พลาดบ่อยมันเฮ็ดให้คนเป็นพ่อเขาได้เสียความรู้สึกครับ นะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันปรากฏออกไป แล้ว FC เขารับไม่ได้หรือคนทั่วไปเขาเห็นแล้วมันไม่โอเคมันบ่ดีมันบ่สำบายตา และที่สำคัญครับมันบ่คุ้มครองสิทธิ์ของเด็กเลย ฉะนั้นแล้วอย่าสิไปหาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาแต่ดราม่าโน่นนี่นั่นครับ มันเป็นความรู้สึกของคนเป็นพ่อครับ ที่เพิ่นเห็น และรับรู้เรื่องราวแบบนี้เพิ่นเจ็บปวดครับ เอาลูกไปสร้างรายได้นะครับเอาลูกเพิ่นไป สร้างการสร้างงาน พากันหาเงิน จากพี่มาก แต่บ่เซฟ แต่บ่ปกป้อง ลูกเพิ่นเลย มันก็เฮ็ดให้เพิ่นเกิดความบ่พอใจล่ะครับ เป็นธรรมดาครับความรู้สึกของคนเป็นพ่อ ฉะนั้นแล้ว โอกาสต่อไปก็อย่าให้มันพลาดดูครับ เซฟกันครับซอยกันครับ ในสิ่งที่มันบ่โอเคในสิ่งที่มันบ่สวยงาม มันบ่ยากเลยครับ ที่จะเฮ็ด ผิดพลาดดู เป็นบ่อยๆเหมือนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นว่านี่ก็บ่ไหวเด้ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับนำเสนอคลิปข้อมูลข่าวสารความเป็นห่วงเป็นใยจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่มีต่อลูกเพิ่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ FC ได้รับชมรับฟังประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ